สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านๆ Podcast กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงสิ่งที่ทุกคนทำได้ง่ายที่สุด แต่กลับสร้างพลังให้มากที่สุดนั่นคือการให้ครับ คุณผู้ฟังครับเวลาเราให้บางสิ่งบางอย่างกับใครสักคน มันไม่ได้มีความหมายเฉพาะสิ่งของ แต่คือความตั้งใจ ความหวังดี และความปรารถนาดี ที่เราแอบซ่อนไว้ข้างในนะครับ ของเล็กๆบางอย่างเช่นการยิ้ม การบอกคำขอบคุณ หรือการช่วยเหลือเล็กน้อย อาจจะเป็นสิ่งจรรโลงใจให้กับใครบางคนก็ได้ครับ เคยไหมครับ วันที่เราเองก็เหนื่อย แต่มีใครสักคนยื่นมือช่วยเหลือ หรือมอบรอยยิ้มให้กับเรา หรือชูสองนิ้ว และบอกว่าสู้ๆนะ ความรู้สึกนั้นอบอุ่นแค่ไหน ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราเองเป็นคนที่มอบสิ่งนั้นให้คนอื่นบ้าง โลกใบนี้คงจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสบายใจนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ กับบ้านๆ Podcast สวัสดีครับ